นี่ นี่พี่น้อง แกะออกข้างในมันเนี่ย นี่นะครับโอ้แบบหลายเลยพี่น้องเนาะ อืม กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องทุกๆคนครับผมอาที่เข้ามารับชมในช่องกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ากบน้อยก็จะพาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศภายในฟาร์มอ่าในสถานที่ที่กบน้อยทำงานในประเทศอิสราเอลนะครับผมเนาะ อ่านี่ก็ อ่าเป็นฟาร์มงัวที่กบน้อยทำงานเด้อพี่น้องนะครับเนาะ อ่าตรงที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็ เป็นงัวรอคลอดนะครับพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็มีงัวรอคลอดอยู่ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ นี่แหละครับ อ่าก็จะคลอดภายในเดือนนี้ครับเดือนพฤศจิกายนนะพี่น้องเนาะ อ่าก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวนะครับ นี่ก็เป็นอ่าฟาร์มขนาดเล็กๆนะพี่น้องเนาะ อ่าบ่ถือว่าใหญ่นะครับ อ่าก็มีงัวรีดอยู่ตอนนี้ก็อ่าหกสิบตัวครับเนาะนายจ้างก็ อ่าเริ่มจะขายออกไปแน่ละพี่น้องนะครับ นี่ครับนี่ก็คืองัวรอคลอดนะครับ รอคลอดทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยนะครับ ข้างบนนี่ก็เป็นคอกอ่างัวรีดเด้อพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้กบน้อยก็ อ่าอยู่บริเวณอ่าข้างข้างล่างของฟาร์มเนาะครับเนาะ อ่าที่เป็นที่เก็บอ่างัวสาวงัวน้อยนะครับงัวรอผสมอ่าก็ตรงอยู่คอกข้างล่างพี่น้องนะครับ อ่ามื้อนี้กบน้อยก็จะ พาพี่น้องนะครับผมเนาะอ่ามารับชมอ่าบรรยากาศตอนแลงๆนำกันพี่น้องนะครับเนาะ นี่แหละครับบรรยากาศตอนแลงๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า สิบห้านาฬิกาจุดสามศูนย์นะพี่น้องเนาะ นี่ครับโอ้ยเริ่มแดดเริ่มอ่าดวงอาทิตย์สิตกดินเลยเด้อพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณอ่าท้ายฟาร์มของกบน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ที่กบน้อยอ่าดูแลอยู่นะครับ เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นงัวสาวครับงัวสาวกำลังท้องเนาะ อ่ากำลังผสม นะครับ อ่า ต่ำไปกว่านี้ก็เป็นงัวน้อยไปอีกนะพี่น้องเนาะ งัวเริ่มจะเป็นสาวนะครับประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศกันแล้วครับผม ตรงนี้ก็เป็นอ่าโรงเก็บฟางนะครับ เก็บฟางไว้ให้งัวเนาะ นี่นะครับ อ่านี่ก็เป็นงัวน้อยพี่น้องงัวน้อยกำลังสิเริ่มเป็นสาวนะครับ พันพ่อปีนะครับเนาะ อ่าดูฟางนะครับนี่คือฟาง ฟางให้งัวน้อยกินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นงัวน้อย อีกรุ่นหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ละข้อเนี่ยก็จะค้างเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้นะครับ นี่ครับ อ่าการให้กินหญ้ากินเฟืองกับบ่คือกันเด้อพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ให้กินก็เป็นหญ้าติมตันนะครับเฟืองติมตันนะครับ อ่าให้งัวน้อยกินนะครับกินแล้วอ้วนไว้พี่น้องนะครับ นะครับอย่างที่บอกไปเด้อพี่น้องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเก็บฟางนะครับ เก็บฟางนะครับนี่ก็เป็นรถไถรถฉีดยานะครับ นี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าบรรยากาศตอนแรงๆนะครับ อ่าไก่สีขาวสีม่วงแรงอ่ะแหละพี่น้องนะครับ มันนี่นะครับก็พาพี่น้องนะครับมารับชมบรรยากาศ อ่าในประเทศอิสราเอลนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเพิ่งเช้านะพี่น้อง อ่าเมื่อเช้านี้ก็ฝนตกเนาะ ตกก็ บ่แห้งปานใดเนาะ อ่าพอลิ้นพอเปียกคนนะครับตกมาเรื่อยๆครับตกหยุดตกหยุดเรื่อยๆนะครับ อ่าบรรยากาศก็จะเริ่มครึ้มแน่นะครับ นี่แหละพี่น้องนะครับ อ่าเดี๋ยวกบน้อยพาพี่น้องย่างเนาะย่างเลาะ อ่าเบิ่งบรรยากาศนำกันนี่แหละพี่น้องนะครับ อ่าเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็ อ่าประเทศอิสราเอลนะครับผมเนาะ อ่าเริ่มจะเข้าหน้าฝนอ่าหน้าหนาวแล้วเด้อพี่น้องนะครับ อ่าอุณหภูมิตอนเช้านี่ก็เริ่มหนาวพี่น้องอยู่สัก สิบห้า สิบหกองศานะครับตอนเช้าๆเนาะ ก็ถือว่าหนาวพี่น้องเนาะตื่นมาตอนตีสี่มันหลีตรงง่วงนี่หนาวนะครับ อ่าพี่น้องที่ อ่าสมัครมาใหม่เนาะที่ว่ากำลังเริ่มจะเดินทางมาอิสราเอลนะครับก็อ่าเตรียมความพร้อมด้วยนะครับรับมือกับการทำงานนะครับอ่าที่เป็นหน้าหนาวหน้าฝนเนาะ อ่าเตรียมใส่เสื้อผ้าที่มันหนาๆนะครับอบอุ่นร่างกายนะพี่น้องนะครับ นี่แหละนะครับเดี๋ยวกบน้อยพาพี่น้องย่าง อ่าเลาะเล่นเนาะสักคราวหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้กบน้อยก็ย่างมาถ่ายฟาร์มนะครับ ถ่ายฟาร์มนะครับ กบน้อยก็อ่าอยู่ในภาคเหนือของประเทศอิสราเอลนะครับผมเนาะ อ่าโมชาฟามารุนะฮะ ฟามารุนะครับ อ่าที่อยู่ตรงนาของกบน้อยนะครับ ที่กบน้อยอ่าถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อ่า ก็เป็นค่ายทหารพี่น้องเนาะ ค่ายทหารค่ายอ่าสนามบินเนาะสนามบินค่ายทหารเขานะครับ อ่า มีการรบการยิงกันนี่ก็เครื่องบินขึ้นแซวพี่น้องนะครับ ครับไปนอนปวดสมองน้ำอ่าเสียงเครื่องบินนะครับผมเนาะ นี่ครับตรงหน้านี่นะครับ กบน้อยก็เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปพี่น้องนะครับ อ่าก็ อ่าสนามบินเนาะแล้วก็ เป็นเส้นทางของรถไฟฟ้าพร้อมพี่น้องเนาะหลังปลาสติมนะครับข้างหน้านะครับ นี่ครับ ตรงขวามือนี้นะครับก็เป็นอ่าสวนป่าผักครับเป็นป่านาน่านะครับผักสมิธนะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องนะครับ อ่าตรงนี้ก็ขวามือนี่ก็เป็นฟาร์มของกบน้อยนะครับ กบน้อยเพิ่งก็ย่างมาเมื่อกี้นะครับเนาะ วันนี้ก็ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งกันครับ ก็ถือว่าอ่าผมยังหลายมากๆพี่น้องเนาะ ให้ดูบรรยากาศนำกันตอนแรกๆนะครับ อากาศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าณตอนนี้ครับ สี่โมงแลงเนี่ยครับก็อากาศดีนะครับ ค่ำๆนี่คาดว่าฝนจะตกเนาะ ตกทุกวันตกเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่าพื้นที่กว้างนี่คือปลูกก็ได้พี่น้องเนาะ อ่าปลูกหญ้าพี่น้อง ปลูกหญ้าปลูกเขาไอ้เกี้ยวให้งัวนี่แหละพี่น้องเฮ็ดฟางให้งัวนะครับเนาะ อ่าเป็นบริเวณทุ่งกว้างนะครับ อ่าก่อนหน้านี้ช่วงหน้าแล้งก็ปลูกข้าวโพดนะครับ อ่าหลังจาก อ่าปลูกข้าวโพดแล้วนะครับนี่ครับก็มาปั้นดินนะครับ อ่าแล้วก็ปลูกหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับพอดี อาจักหน่อยฝนตกมากก็จะเริ่มเกิดแล้วพี่น้อง ปลูกหญ้าปลูกข้าวนี่แหละนะครับ นี่แหละพี่น้องนะครับเนาะ บ่มีหยังมากมายครับเดี๋ยวกบน้อยสิย่างเข้าไปในอ่าป่าหลังบ้านของกบน้อยเนาะ อ่านะครับ ก็ โดนเติบแล้วพี่น้องบ่ได้เข้ามาอ่าป่าหลังบ้านนะครับเนาะเอามาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับมีของกินมีอะไรไหมนะครับ อ่ามาดูกันนะครับ เป็นป่าหลังบ้านป่าบักสติมนะครับเนาะ อ่าป่าตรงนี้นะครับ อ่าช่วงปีกายนะครับเนาะอ่าจักหน่อยครับจักหน่อยนี่แหละนะครับฝนตกสุกฝนตกแห้งๆนะครับอ่าเดี๋ยวเห็ดเฟืองอาจจะเกิดนะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นป่าเก็บเห็ดของกบน้อยเด้อพี่น้องนี่นะครับ อ่าลองเข้าไปดูคลิปเก่าๆของกบน้อยได้นะพี่น้องเนาะ อ่าตอนกบน้อยเก็บเห็ดนะครับ โอ้พี่น้องนะครับ อ่าพอจะเดินเข้ามาก็เจอต้น อ่านี่คือต้นอ่าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ นี่คือหน่อไม้ฝรั่งนะพี่น้อง โอ้นะครับหน่อไม้ป่าได้ครับเนี่ยบ่ได้ปลูกได้ไหนเนาะ มันเกิดเองนะครับเนี่ย ต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับเนาะอ่าเริ่มถือฝนเริ่มสิแตกแหนงแตกหน่อเนี่ยนะ มีบ่เบิ่งก่อน บ่มีเนาะ ไม่มีหน่อเลยครับแก่ไปแล้วนะครับ อีกจักหน่อยครับฝนตกอีกจักเทือสองเทือนะครับ อ่าเริ่มจะเริ่ม อ่าแตกแหนงแตกหน่อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ย่างเลาะไอ้ละพี่น้องเอ้ย อีกสักพักเนาะพี่น้องเนาะรอให้อ่า ฝนตกมาแห้งๆพี่น้อง ประมาณอีกเดือนหนึ่งนะครับเนาะ อีกหนึ่งเดือนคาดว่าแถวนี้ครับ จะเกิดเห็ดเฟืองพี่น้องนะครับเนาะ เห็ดเฟืองแบบหลายเลยพี่น้อง อ่าลองเขาไปดูคลิปเก่าๆของกบหน่อยได้พี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวกบหน่อยจะอ่าถ่ายคลิปนะครับจะแปะเป็นพวก อ่า อ่าคลิปถ่ายอ่าถ่ายคลิปให้นะครับ ให้ไปดูกันนะครับ การหาเห็ดเมื่อปีกายกบหน่อยเรียบร้อยเลยครับผม ตรงที่ตรงนานี่ก็เป็นต้นอาบักวอลนัทพี่น้องเนาะ ต้นวอลนัท บ่มีมาหรอกครับเพราะจะเอาเก็บไปแล้วเนาะ เอาเก็บเบิดแล้ววอลนัทนะครับไม่เหลือเลย ต้นวอลนัทนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปลูกบ้านเฮาไว้ด้วยพี่น้องนะครับ วอลนัทนะครับ หรือว่า อ่าอิสราเอลเรียกไอ้ต้นนั้นนะพีพีแคนพีแคนนะครับผม นี่แหละครับ เป็นสวนหลังบ้านนะครับสวนที่ อ่าข้างๆบ้านของนายจ้างนี่แหละครับผม อ่าเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้ดูแลเอานะครับเนาะ ปลูกขิมปลูกหยังไปนะครับ นะครับสวนทับทิมนะครับ ทับทิมนะครับ นะกบหน่อยก็จะพาพี่น้องย่างเบิ่ง เลาะ ป่านำกันนี่แหละครับดูนะครับ โอ้ปีกายตรงนี้เกิดเห็ดหลายพี่น้อง เห็ดฟางเกิดหลายหลายนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นต้น มะนาวบักสมนะครับเนาะ เขาเจ้าบ่ดูแลเอานะครับเห็นบ่ มันก็เป็นแบบ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับ ปีกายมันพอได้กินอยู่ได้เนาะ เปิดน้ำเปิดหยังใส่มันมันก็ลูกใหญ่ลูกโตนะครับพอได้กินได้อยู่ นะครับปีนี้เขาเจ้าบ่ อ่าดูแลเลยนะครับเนาะ นี่ครับ เสียบได้พี่น้องนะครับนี่มากันนี่ครับ นี่ครับ นี่ เว้ยเน่าซ้ำ มีหลายลูกนะครับ มันอ่ามันมันมักเสื่องมักสมนะพี่น้องเนาะเปลือกจะหนาๆนะครับเนาะเปลือกหนาๆ หอมนะครับ แซ่บพี่น้องผมว่ามันแซ่บมันหวาน หวานกว่าบักสมนะครับเนาะ แต่เปลือกจะหนาหน่อยหนึ่งนะครับ คล้ายๆบักสมโอนะครับ แต่ว่าน้อยๆประมาณนั้นแหละครับ บักตะปูดนะครับ นี่ นี่ครับลูกนี้ก็สุกๆมันจะแซ่บ เดี๋ยวคุณน้อยจะเก็บเอาเด้อครับเด้อ เก็บไปกินนะครับ อืม นี่แหละครับพี่น้องก็พอได้กินพอได้ นี่แหละครับ แรงงานไทยเฮานะครับ พอได้ย่างเลาะย่างเก็บของกินของอยากนะครับนี่ก็เป็นบักนาวเป็น อ่า เลมอนนะฮะพอได้ไปใส่ตำบักฮุงตำบักทั่วไปนะครับ เฮ้ย ต้นบักสมนะครับ เขาจะปล่อยมันห่างนะครับปล่อยมันห่างเนาะเขาจะดูแลเอานะครับ เจ้าของเขาไม่ดูแลเอานะครับ นี่แหละครับผม นี่ก็เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะพี่น้องเนี่ยนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับเริ่มจะ อ่าแตกยอดแตกแหนงไปเนาะ ไป ย่างเลาะอีกนะครับ โอ้ คลิปนี้พาพี่น้อง อ่าเบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับดูกันยาวๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากบน้อยที่เจออีหยังอีกนะครับข้างหน้านะครับ ไปติดตามกันนะครับ นี่ก็เป็นอ่าองุ่นนะพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ย นี่คือต้นองุ่นเนาะ ต้นองุ่นที่เพิ่นปล่อย โอ้ตายไปแล้วนะครับ มีหมากสับ โอ้นี่ครับบักส้มโอ ส้มโอ ส้มโอน้อยนะครับ นี่ พอได้กินอยู่เนี่ยนี่นะครับนี่ หมากนี่ก็หอมพี่น้องหอม หอม พอได้กินเล่นอยู่ครับ เพิ่งผมจะเก็บเอาเนาะ จะเก็บใส่ถุง ใส่ถุงไปกินก่อนนะนะครับพี่น้อง อืมพี่น้องเนี่ย เก็บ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  ย่างไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวนะครับ เห็ดบ่เกิดบ่เห็ด <laughs> ฝนเพิ่งจะตกนะครับเนาะ เห็ดคงยังไม่เกิดนะครับ อืมนี่ก็เป็น อ่า ต้นบักส้มเนาะพี่น้องเนาะ ส้มเขียวหวานนะครับโอ้นะครับเนาะกำลังสีเหลืองสุกนะครับ ส้มเขียวหวานโอ้กบน้อยเจออะไรพี่น้องนะครับ กบน้อยเจออ่าซาก ซากเม่นน้อยหรือซากหนูน้ำนะครับผม โอ้โหนะครับ นี่ก็คือส้มเขียวหวานนะครับ เก็บก่อนพี่น้อง เก็บไปกินก่อนนะครับเนี่ย อืม อึบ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 พอได้กินอยู่ครับพอได้เล่มอยู่ นี่ก็เป็นองุ่นนะครับผม อย่างที่บอกไปนี่คือต้นองุ่นนะครับ ต้นองุ่นนะครับแต่ว่ามีลูกมีหมากหรอกครับ ช่วงถึงฤดูกาลมันนะครับก็จะมีเองเนาะ นะครับนี่ ส้มเขียวหวานก็พอได้กินอยู่ครับผมนี่ ยังไงฝนตกห่ำมาแสบฝนตกก็ได้ เออมื้อนี้พาพี่น้องย่าง เลาะป่าเลาะดงอยู่ดีพี่น้องนะครับ นี่ครับ นี่ก็ต้น อ่าอะไรนะ มอนนะครับมันเบอรี่นะฮะ ครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นใหญ่ไหมครับพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นต้นใหญ่เฮียนครับต้นแบบใหญ่เลยนะครับ อ่าต้นอ่ามอนบันเบอรี่ของอิสราเอลนี่ต้นใหญ่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็น อ่า บักส้มน้อยพี่น้องนะครับ ส้มลูกเล็กๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า อ่าต้นอะไรเหมือนกันนะครับ ผู้ใดหูจักซื้อก็บอกให้เด้อพี่น้องเนาะ นี่ครับเริ่มจะสุกครับบักส้มน้อยน้อยกันครับ นี่ครับ ลูกเล็กๆนะครับเท่า โปมือผมนี่พี่น้องนะครับนี่ ลูกเล็กมากนะครับ นี่แหละ อืมครับพอได้กินนะครับ จิ้มแจ่วพี่น้องได้หลายแล้วนะครับ หลายๆนี่ครับเนี่ย หลายแล้วนะครับ โอเคพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังมากมายครับผม อ่าพาพี่น้องย่างเลาะ <laughs> ย่างชมบรรยากาศนั่นกันนะครับผมย่างเล่นนี่ละนะครับเนาะ นี่ครับผม ภายในป่าในดงไปนะครับ โอเคครับผมเนาะก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับนะครับ อ่าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับผมเนาะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับสวัสดีครับ